บนเรือแล้วนะครับ เราจะมาล่องเรือมาหารักใครสักคนนะครับนะมันใช่ไหมอ่ะ <laughs> เราจะได้เจอนะครับแถวๆนี้นะฮะ ล่องเรือหารัก <laughs> เราเดินดูบรรยากาศเย็นๆนะฮะ ครับก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะก็วันนี้มาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้เช่นเดิมนะครับ ในช่วงบรรยากาศของยามเย็นนะครับวันนี้ก็ มาที่วัด วัดแจ้งนะครับ หรือวัดอรุณนั่นเองนะครับในที่ดูบรรยากาศของ ในช่วงของค่ำยามเย็นในช่วงของบรรยากาศในช่วงนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านได้ดู ในช่วงวันเวลาวันหยุดนะครับ ก็หลังจากที่ ทุกคนหลายวันได้ได้มาทำงานก็ มาเที่ยวดูบรรยากาศยามเย็นในช่วงของ วันหยุดหลายวันนะครับ ก็ในช่วงนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวัด อรุณนะครับเจดีย์นะครับ ก็จะพาทุกคนทุกท่านมาเที่ยววัดอรุณหรือ อย่างที่เรารู้จักกันคือวัดแจ้งนั่นเองครับ ว่า มีอะไรน่าท่องเที่ยวบ้างก็เชิญชมได้เลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม กล้องก็จะ สั่นๆหน่อยนะ กล้องก็จะสั่นๆนะ จะดูว่า ผู้คน ต่างก็ มาถ่ายรูป นะครับมาถ่ายรูป เป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับ ก็บรรยากาศก็ยามเย็นก็บรรยากาศวิวสวยนะครับทั้ง ข้างแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ข้างในวัดอรุณด้วยนะครับก็ มีคนเป็นจำนวนมาก หลังจากเลิกงานก็จะ มาถ่ายรูป ยามเย็นนะครับผม ครับเราก็จะเข้าไปข้างในนะครับว่า มีอะไรบ้างที่เราจะต้องน่าดูน่าถ่ายรูปเอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับผม ดูโดยรวมนะครับ ครับก็ตอนนี้เรามาถึง บริเวณ เจดีย์แล้วนะครับ ก็ จะสร้างภาพ สร้างบรรยากาศรอบๆให้ท่านผู้ชมได้ดู เราก็จะเดินขึ้นแล้วนะครับ สงสัยจะได้ มี เหนื่อยไปแน่
Oh no!
เรามาเดินอยู่ ข้าง บนแล้วนะครับ
ตรงไหน ตรงนี้บ้าง
ก็เมื่อกี้ ทางบันไดเมื่อกี้เขาจะ ไม่ให้เราเดินขึ้นข้างบนนะครับ อาจจะเนื่องโดย ว่าอาจจะเป็น กำลังก่อสร้างอยู่อาจจะยังไม่เรียบร้อยก็เลยยังไม่อนุญาตให้เดินขึ้นไปข้างบนนะครับผม อืม สาวงามกำลังถ่ายรูปครับผม อ๋อ นี่ก็บรรยากาศเย็นๆนะครับผมเอ่อก็ สดชื่นนะครับผม ยามได้เห็นน้ำทะเล ทุกคนต่างเหนื่อยมากับการทำงานก็พักผ่อนบ้างเนาะในช่วงเทศกาลวันหยุดหลายวัน ก็ถ้าใครสะดวกกลับบ้านก็ ขอเดินทางปลอดภัยด้วยนะครับผม นี่เราอยู่บนเรือแล้วนะครับ เราจะมาล่องเรือมาหารักใครสักคน นะมันใช่ไหมอ่ะ เราจะได้เจอนะครับแถวๆนี้นะฮะ ล่องเรือหารัก <laughs> บรรยากาศเย็นๆนะฮะ